สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกฟังก์ชันที่ชื่อว่า vlookup นะครับที่อยู่ใน Google Sheet ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อยมากๆนะครับ วันนี้จะมาไล่กันตั้งแต่แบบ basic นะครับว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงนะครับ จนถึงแบบ advance เลยครับว่าเขียนยังไงที่ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงวันนี้ก็จะมี case study ด้วยนะครับว่าการเอา vlookup เนี่ยไปใช้ในธุรกิจของเราเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ในด้านไหนได้บ้างนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า vlookup เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ผมใช้บ่อยที่สุดจริงๆนะครับ แล้วก็ template ในช่องนี้ด้วยนะครับ สูตรส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นสูตร vlookup นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ฮะเราจะมาไล่เรียงตั้งแต่ basic เลยครับว่ามันทำยังไงนะฮะวิธีการใช้งาน vlookup ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่า vlookup เนี่ยมันก็คือการเอาไว้ดึงข้อมูลนั่นเองนะแต่ว่ามันดึงแบบไหนได้บ้างนะครับ รู้ไหมครับว่า vlookup เนี่ยมันมี สอง โหมดนะครับ แต่ละโหมดแตกต่างกันยังไงฮะแล้วมันใช้งานยังไง ถ้าเกิดว่าเราต้องการ lookup ยาวๆนะครับทำยังไงให้เราประหยัดเวลาในการเขียน vlookup ได้บ้าง รวมถึงผมก็จะมีการสอดแทรกนะครับ case study การเอาไปใช้ในธุรกิจของเรานะครับ ก็เรียกได้ว่าใครอยากจะรู้เรื่อง vlookup นะครับ จบคลิปนี้คุณก็น่าจะเป็นเทพเลยครับ พร้อมแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำตามผมได้เลยนะฮะ เริ่มต้นนะครับผมอยากจะขอย้ำทุกคนนะครับว่าใน Google Sheet นะครับมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Document อยู่นะ สมมุติผมพิมพ์สูตรอะไรลงไปนะฮะ เช่น vlookup นะครับ ให้กดที่สูตรได้เลยนะครับ มันจะขึ้นข้อมูลมาครับว่าสูตรนี้มันพิมพ์ยังไงนะ แต่เวลามันขึ้นแบบนี้เอาจริงๆครับ ใครมันจะไปดูรู้เรื่องฮะ เราสามารถเลื่อนลงมาดูวิธีเขียนได้นะครับว่าปกติเวลาเขาเขียน vlookup เนี่ยเขาเขียนกันยังไงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าดูไม่รู้เรื่องนะครับ อยากจะเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะ มันก็จะมีตัวอย่างต่างๆ ให้เราดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เรื่องคุณค่อยไปหาคลิป YouTube แต่ถ้าเกิดว่าดูแค่นี้จบก็จะเป็นการประหยัดเวลาของเรานะฮะ เพราะว่ามันมีข้อมูลในทุกๆสูตรเลยนะฮะ ผมขออธิบายสูตรของ vlookup นะครับว่ามันคือสูตรในการดึงข้อมูลมาใส่ตามคีย์ที่เราค้นหานั่นเองฮะ แหมพูดอย่างนี้ก็งงนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าครับผมอยากได้ข้อมูลนะครับ ชื่อนามสกุลชื่อเล่นบัตรประชาชน และฐานเงินเดือนของ ไอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ผมจะรู้ได้ยังไงฮะ วิธีการก็คือผมก็ไป Copy แบบนี้มาแล้วก็วางนี่ครับง่ายนิดเดียวฮะได้แล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าลองคิดดูสิครับทุกคนถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลแบบนี้เป็นพันๆแถวเนี่ยผมจะหามันเจอไหมฮะหรือว่าบางทีมันก็จะลำบากที่เราจะต้องไป Copy ข้อมูลมา แล้วถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่อยากจะดึงแบบนี้เป็น สิบ สิบ แถวแล้วครับ อย่างเช่นผมมี ไอ ดี ที่ผมต้องการที่จะดึงข้อมูลเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ไหวถูกไหมครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาครับว่าเราเนี่ยจะใช้สูตร vlookup นะฮะในการดึงข้อมูลนะครับจากตารางตรงนี้นะฮะมาใส่ตรงนี้นะครับ โดยให้ข้อมูลพวกนี้นะล้อตามกับ ไอ ดี ที่เราใส่เข้าไปตรงช่องนี้นั่นเองฮะวิธีการเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือให้เราพิมพ์สูตรนะครับ vlookup แบบนี้เลยนะครับ โดยช่องแรกที่เราจะใส่นะฮะก็คือให้เลือกคีย์ที่เราต้องการจะทำการค้นหานั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือมันจะเอาคีย์นี้นะครับมาเทียบกับข้อมูลที่อยู่ในช่วง ซึ่งช่วงเนี่ยเราก็สามารถเลือกช่วงนี้ไปได้เลยนะฮะเขาจะเอาข้อมูลนะครับในช่อง เอช สี่ นะครับก็คือข้อมูล ไอ ดี ของเราที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับมาเทียบกับช่วงนี้ฮะที่เราทำการเลือกเมื่อกี้นั่นเองฮะโดยมันจะทำการเทียบนะครับในคอลัมน์แรกเสมอนะเพราะฉะนั้นในที่นี้ครับมันจะเอาข้อมูล หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ นะครับ มาเทียบในคอลัมน์ A ก่อนนะฮะ แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งเป็นคำว่า ไอ ดี ไม่ถูกแน่นอนนะฮะ ไม่ตรง แถวที่สองเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ไม่ตรงก็ข้ามไปนะครับ match ไปเรื่อยๆ match ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันตรงที่ตัวสุดท้าย ถ้ามันตรงนะฮะ มันจะให้ค่าออกมา ทีนี้ครับ เราอยากจะได้ค่าอะไรเนี่ย เราก็สามารถใส่เลขลงไปได้เลยฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ค่าจากช่อง ไอ ดี นะ เราก็ใส่เลขหนึ่ง ค่าจากช่องชื่อนามสกุล เราก็ใส่เลขสองนะฮะ เราอยากได้จากช่องชื่อเล่นก็ใส่เลขสาม บัตรประชาชนก็เลขสี่ ฐานเงินเดือนก็เลขห้านะฮะ ถ้าในกรณีนี้เราอยากได้ชื่อนามสกุล เราก็ใส่เลขสองลงไปตรงนี้ฮะ หลังสุดเนี่ยให้ใส่เลขศูนย์ไปก่อนตอนนี้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลของชื่อแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์มันเหมือนเมื่อกี้นะ สมมุติผมเปลี่ยน ไอ ดี ตรงนี้ฮะ แค่นี้ชื่อก็เปลี่ยนตามเลยนะฮะ โดยมันก็ทำเหมือนเดิมครับ เอา ไอ ดี ตัวนี้ไปเทียบกับตารางนี้ ตรงอันไหนก็จะให้ค่าในคอลัมน์ที่สองออกมา คุณเห็น pattern แล้วใช่ไหมฮะ ถ้าเราได้อันนี้แล้วชื่อเล่นทำยังไงฮะ ก็ง่ายๆครับ Copy สูตรตรงนี้มาแล้วก็วาง แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขสามเลยดิฮะ แล้วเลขบัตรประชาชนล่ะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขสี่ครับ ฐานเงินเดือนนะ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขห้า แค่นั้นเองครับ เราเปลี่ยน ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยแบบอัตโนมัติแบบง่ายๆเลยฮะ นี่ก็คือวิธีการใช้ vlookup แบบ basic นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มัน advance ขึ้น โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับ ใน template ของผมเนี่ย เราจะใช้ vlookup เนี่ยใน template การซื้อการขายเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการพักข้อมูลเนี่ยไว้ในหน้าที่เป็น master data อย่างเช่น ข้อมูลสินค้าเนี่ยผมก็จะมีหน้าหนึ่งใช่ไหมครับ เก็บข้อมูลสินค้า ข้อมูลลูกค้าก็จะมีหน้าหนึ่งเก็บข้อมูลลูกค้า แต่ทีนี้ครับเวลาที่เราต้องการที่จะทำ transaction data หรือการรวบรวม Data เข้าด้วยกันนะครับ เช่น ข้อมูลขายแบบนี้ก็เรียกว่า transaction data ข้อมูลซื้อแบบนี้ก็เรียก transaction data นะครับ มันก็คือการเอาข้อมูล master data มารวมนั่นเอง แบบนี้ครับ ผมก็จะทำการใช้สูตร vlookup นะ เพื่อที่จะให้ข้อมูลเนี่ยมันเหมือนกันเสมอนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเขียนชื่อสินค้าอ่ะปกติแล้วผมมีปากกาแดงถูกไหมครับ ผมพิมพ์ปากกาวรรคแดงแบบนี้มันก็เป็นตัวเดียวกันครับทุกคน แต่ว่ามันจะเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้ เราจะไปสรุปข้อมูลเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่าชื่อมันไม่ตรงกันนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ vlookup เนี่ยแหละครับ จากคีย์ใดคีย์หนึ่งนะฮะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะใช้คีย์เป็นรหัสสินค้านะครับ แล้วพอใช้คีย์เป็นรหัสสินค้านะครับ พอเวลาเรามาหน้าขายสินค้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรฮะ เราจะไม่รู้ครับว่ารหัสสินค้าเรามีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการทำ dropdown นะฮะ ซึ่ง dropdown ทำง่ายๆ คือให้มาที่เมนูแบบเลื่อนลงตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเลือกเมนูแบบเลื่อนลงจากช่วงนะครับ แล้วผมก็จะเลือกเลยครับว่าช่วงที่ผมต้องการเนี่ยเป็นคอลัมน์ B ตั้งแต่ บี สี่ นะ ยาวลงมาข้างล่างนะครับ ก็สามารถใส่แบบนี้ได้เลยนะฮะ แบบนี้ก็จะแปลว่าผมอยากได้ข้อมูลตั้งแต่ บี สี่ นะครับ ยาวลงมาเอามาทำเป็น dropdown ในคอลัมน์ที่ผมต้องการนั่นเองฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ถ้าต้องการไม่ชอบแบบ shift นะครับ ก็เลือกแบบลูกศรได้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ Copy ตรงนี้แล้วก็ปล่อยยาวลงมาแบบนี้ได้เลยฮะ เราก็จะได้ข้อมูลรหัสสินค้าแบบยาวปลืดลงมาข้างล่าง แบบที่เราสามารถทำ dropdown ได้นะฮะ ทีนี้เวลาเราพิมพ์แค่ ไอ ซี เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วว่า มันจะเป็นรหัสอะไรนะ แบบนี้ครับรหัสสินค้าเราก็จะตรงเสมอนะกับข้อมูลใน Master Data ของเรานะครับ สมมติผมจะทำการซื้อขายนะครับ พิมพ์แค่รหัสสินค้าเนี่ยอยากให้ชื่อมันมาด้วยทำยังไงฮะ ตอนนี้ชื่อมันไม่มาเลยครับ ผมก็ต้องใช้สูตร vlookup ถูกไหมครับ นี่เราก็ต้องทำแบบนี้ lookup ก็ต้อง look มาจากตารางนี้ถูกไหมครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันยาวลงมาข้างล่างเราก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราอยากได้ข้อมูลอะไรฮะ ชื่อสินค้าก็คือคอลัมน์ที่ สอง แล้วข้างหลังก็ให้ใส่ศูนย์ไปก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ดึงยาวลงมาแบบนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวมันขึ้น error แบบนี้เดี๋ยวผมสอนวิธีแก้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ต้องการหน่วยนับนะครับ หน่วยนับก็อยู่ในคอลัมน์ที่ สาม แล้วก็ราคาขายนะฮะ ก็อยู่ในคอลัมน์ที่ ห้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาสองอันนี้นะครับ แล้วก็ลากยาวลงมานะครับ แค่นี้ฮะ เราก็จะได้ข้อมูลแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลที่เป็น error แบบนี้นะฮะ เราไม่อยากได้นะครับ วิธีการง่ายๆ คือเราใช้สูตร if error นะครับ ครอบมันไว้อีกทีนึงนะ ใส่คอมมาแล้วก็เว้นว่างๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นการบอกว่าถ้ามัน error นะ ก็ไม่ต้องมีข้อมูลอะไรออกมานะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะดึงสูตรลงมานะฮะ เราต้องทำการตึงข้อมูลของตารางด้วยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวดึงมาแล้วมัน error นะฮะ อ่า แค่นี้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ สมมุติถ้าเกิดว่าวันที่ ห้า นะ เราอยากจะใส่ข้อมูลรหัสสินค้า เนี่ยข้อมูลชื่อสินค้าหน่วยนับและราคาขายเนี่ย ก็จะขึ้นมาอย่างอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือข้อดีของ vlookup ที่ผมใช้ในการบริหารจัดการเรื่องของสต็อกนะ ทีนี้เราก็สามารถใส่จำนวนขายนะครับ แล้วเราก็สามารถคูณให้มันเป็นราคารวมได้เลยแบบอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี้เกียจแบบผมนะครับ เราคงขี้เกียจพิมพ์สูตรของ vlookup เนี่ยแบบเมื่อกี้หลาย ๆ ครั้งแบบนานๆถูกไหมครับ สาม อันนะครับ เรายังใช้เวลาตั้งนานเลยนะครับ ถ้าเรามี ยี่สิบ เนี่ย โอ้โห ไม่ตายไปเลยฮะ มันมีวิธีไหนที่ทำให้เราสามารถ lookup แบบง่าย ๆ แล้วก็ดึงข้อมูลมาเลยเนี่ย เป็นไปได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีนะครับ เราสามารถใช้สูตร arrayformula เข้ามาช่วยได้นะ โดยการที่เราก็พิมพ์ vlookup เหมือนเดิมก่อนนะครับ แล้วก็เลือก key เหมือนเดิมเลยฮะ ก็คือรหัสนะครับ ให้เลือกตารางนี้มานะ ส่วนของดัชนีนะครับ ให้เราทำคลุม array แบบนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็พิมพ์คอลัมน์ที่เราต้องการลงไปนะครับ โดยในที่นี้นะครับ เราอยากได้ชื่อสินค้าหน่วยนับและราคาขายถูกไหมครับ ซึ่งมันก็คือคอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์ที่ สาม แล้วก็คอลัมน์ที่ ห้า นะครับ เราสามารถพิมพ์แบบนี้ได้ คอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์ที่ สาม และคอลัมน์ที่ ห้า แบบทีเดียวเลยฮะ ไม่ต้องไปเสียเวลา แล้วข้างหลังก็เป็นศูนย์แบบนี้นะครับ แล้วข้างหน้าครับเราคุมด้วยสูตรที่ชื่อว่า arrayformula นะฮะ อ่า มาหมดนะฮะ เอาเรื่องอยู่นะฮะสูตรนี้ แล้วผมก็ดึงยาวลงมา แค่นี้ครับ ได้หมดแล้วครับ แต่จะสังเกตได้ว่ามันยัง error อยู่ใช่ไหมครับ ในกรณีนี้เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คือให้ใส่ if เนี่ยคุมไปตรงนี้เลยฮะ ก็คือถ้าข้อมูล ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันเท่ากับว่างๆนะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีข้อมูลก็ให้ vlookup ออกมานั่นเองครับ แค่นี้ครับ เราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลมาได้แล้วนะครับ แบบพิมพ์แค่บรรทัดเดียวเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าครับทุกคนตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันเป็นคอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์ที่ สาม คอลัมน์ที่ ห้า ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าในอนาคตครับ ข้อมูลมันมีการโยกย้ายสลับที่ครับ สมมุติผมอาจจะเพิ่มคอลัมน์นี้มาเป็นหมายเหตุแล้วกันนะฮะ มีการใส่หมายเหตุเข้าไปเพิ่มนะครับ แล้วพอเรามาดูตรงนี้ครับ อ่าเราจะเห็นได้เลยฮะว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราแทรกหมายเหตุเข้ามาตรงกลางนะครับ จากตอนแรกที่เราเขียนนะครับ vlookup ของเราเนี่ยอยากจะดึงข้อมูลจากแถว สอง แถว สาม แถว ห้า นะครับ ตอนนี้มันผิดซะแล้วฮะเพราะว่าแถว ห้า เนี่ยมันกลายเป็นราคาซื้อแทนนะครับ ตอนนี้เราได้ราคาซื้อ แต่จริงๆเราอยากได้อะไรฮะเราอยากได้ราคาขายเนี่ยทำยังไงครับ เวลาที่เรามีการแทรกข้อมูลแบบเนี้ยแล้วให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ วิธีการเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเราเนี่ยลบ array สอง สาม ห้า นี้ทิ้งไปนะฮะแล้วให้ใช้ฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า match แทนนะครับ โดยฟังก์ชันนี้นะฮะแล้วเราก็เลือกเลยครับว่าหัวคอลัมน์ที่เราต้องการอยากได้เนี่ยมันชื่ออะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง make sure ว่าชื่อคอลัมน์ตรงนี้มันตรงกันนะกับการที่เราเขียนในข้อมูลสินค้านี้นะฮะแล้วเราก็เลือกตรงนี้ยาวมาเลยฮะแล้วก็คอลัมน์สูตรนะครับแล้วก็วงเล็บปิดแบบนี้นะฮะแค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลมาแล้วนะฮะแล้วก็เราต้องการที่จะดึงสูตรยาวลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ตรึงตรงนี้ไว้เลยฮะข้อมูลตรงเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนนะไม่อยากได้ราคาขายแล้วเราอยากได้ราคาซื้อ พิมพ์แบบนี้ก็ได้ราคาซื้อเลยนะฮะไม่อยากได้หน่วยนับแล้วอะอยากได้หมายเหตุนะครับ พิมพ์แค่นี้หมายเหตุก็มาเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับผมมีราคาพิเศษเพิ่มมาอีกนะสมมุติถ้าเกิดว่าผมพิมพ์ราคาพิเศษ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ ตอนนี้ข้อมูลไม่เปลี่ยนแล้วได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเราจะพิมพ์ราคาพิเศษตรงนี้ ราคาพิเศษก็ตามมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ vlookup นะครับคู่กับฟังก์ชันที่ชื่อว่า match แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ครอบด้วย arrayformula นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ระบบ vlookup นะครับที่ไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขมันอีกต่อไปนะฮะ ก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ในเคสต่อมานะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราใช้ vlookup แบบต้องเหมือนเป๊ะๆใช่ไหมครับ ข้อมูลถึงออกมาใช่ไหมครับ ในกรณีนี้ครับ เราจะใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งของ vlookup นะครับ ที่เรียกว่าการจับคู่แบบใกล้เคียงนะ คือแบบไม่ต้องตรงใกล้ๆได้เลยนะฮะ ซึ่งเราจะใช้ในการตัดเกรดนักเรียนครับ เวลาที่เราจะทำเกรดนักเรียนทุกคนทำยังไงฮะต้องมานั่งเขียน if ยุ่งยากถูกไหมครับ จริง ๆ แล้วอยากจะบอกว่าเราเนี่ยมีแค่ตารางเกรดแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เราสามารถใช้ vlookup หาได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคน key ก็คือข้อมูลคะแนนของนักเรียนแต่ละคนใช่ไหมครับ ตารางก็คือตารางตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรึงมันไว้โดยการกด เอฟ สี่ นะฮะ ดัชนีนะครับก็คือเกรดที่เราอยากได้ก็คือคอลัมน์ที่สองนะครับ และทีนี้ครับข้างหลังตรงนี้ฮะ ปกติเนี่ยเราจะใส่เป็นศูนย์หรือเป็น false ถูกไหมครับ คราวนี้ครับข้อมูลมันมีการจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ จากน้อยไปหามากเนี่ยเราสามารถใส่ หนึ่ง ตรงนี้ได้เลยฮะ มันก็จะออกเกรดมาให้แบบทันทีเลยนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกสิบ เนี่ยจะได้เกรด F นะ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ เนี่ยจะได้เกรด D นะครับ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ เนี่ยจะได้เกรด C แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ได้ B แล้วก็ เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยได้ A เขียนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องยุ่งยากเขียน if else นะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับของการใช้ vlookup โหมดนี้ก็คือตารางตัดเกรดของเราตรงนี้ฮะ ด้านซ้ายเนี่ยคะแนนจะต้องเป็นไล่เรียงมาตั้งแต่น้อยไปหามากนะ ถ้ามันเป็นมากไปหาน้อยหรือไม่มีการเรียงเนี่ยข้อมูลจะออกมาผิดนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะว่ามันถูกต้องจริงไหม สมมุติน้องโรงนะฮะได้เป็น หกสิบสองเนี่ยเกรดก็จะขึ้นมาเป็น D เลยนะครับ หกสิบ ก็ดีแล้วนะฮะจริงๆแล้ว แต่ถ้า เจ็ดสิบ เนี่ยน้องจะขึ้นมาเป็น C เลยนะครับ ก็คือจะเข้าในเกรดนี้นะ เจ็ดสิบเอ็ดก็ C นะครับ เจ็ด สิบสอง ก็ยัง C อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็น แปดสิบ ก็จะขึ้นมาเป็น B นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้งานนะฮะ vlookup ในโหมดที่ด้านหลังนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะ ก็คือเป็น true นั่นเองฮะ ก็คือเป็นการใช้โหมด approximately match หรือที่เรียกว่าการจับคู่แบบใกล้เคียงนั่นเอง อ่าทีนี้ครับ นอกจากเอามาใช้ในการตัดเกรดนักเรียนเอามาทำอะไรได้อีกนะฮะ เราสามารถเอามาดูราคาสินค้าแบบขั้นบันไดได้นะ เรามา look up แบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าสินค้าเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเวลามีการซื้อนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็จะตั้งว่าถ้าซื้อเยอะก็เป็นราคาเหมาถูกไหมครับ ซื้อน้อยก็เป็นราคาปลีกนะครับ ก็มาทำได้แบบเดียวกันนะ ก็ใช้ vlookup นะครับ ผมก็เลือกเลยอ่ะซื้อหนึ่งนะครับ ราคาก็จะแพงหน่อยอ่ะเราก็จะมาเลือกตารางนี้นะ กดตรึงไว้นะครับ ข้อมูลที่ต้องการก็คือดัชนีข้อสองนะฮะ คอลัมน์ที่ สอง แล้วด้านหลังก็ใส่เป็น true นะฮะ แบบนี้ หรือใส่เลขหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะ ค่าเท่ากันนะ ก็ดึงยาวลงมาแบบนี้เลยฮะ จะเห็นได้เลยครับว่าซื้อศูนย์ถึงสิบ ชิ้นนะครับ ราคาร้อยหนึ่งนะฮะ ถูกต้องนะฮะ ซื้อ สิบถึงสิบห้า นะครับ ราคา แปดสิบ บาทนะฮะ ถูกต้องนะฮะ ซื้อ สิบห้าถึงยี่สิบ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ซื้อ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ ราคา ห้าสิบ บาท ซื้อเป็นร้อยเนี่ยก็ราคา ห้าสิบ บาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อน้อยมาก ซื้อสองเนี่ยก็จะเป็นราคา ร้อย ซื้อ สาม ก็ร้อย ซื้อสิบ เป็น แปดสิบ นะฮะ อันนี้คือใช้ในเรื่องของการซื้อสินค้าที่มีต่างราคาตามจำนวนนะ และสุดท้ายคือเราสามารถเอามาใช้คำนวณค่าคอมมิชชั่นได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าขายเนี่ยศูนย์ถึง ห้าหมื่น เนี่ยไม่ได้ค่าคอมนะ แต่ถ้าเกิดว่า ห้าหมื่น เป็นต้นไปจนถึง หนึ่งแสน เนี่ยได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่แสน ขึ้นไปได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เรามาทำยังไงได้บ้างนะครับ เราก็ใช้ vlookup เลยฮะ ก็ใช้เลือกช่วงนะครับ ตรึงมันไว้นะฮะ ใส่ดัชนีเป็นคอลัมน์ที่สองนะครับ แล้วด้านหลังใส่เป็น true หรือใส่เป็นหนึ่งก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองใส่เป็น true ให้ดู อ่า จะเห็นได้เลยฮะว่าน้องรงนะฮะ ขายได้น้อยกว่าเกณฑ์ที่จะได้คอมมิชชั่นนะครับ แบบนี้ครับเราสามารถใช้สูตร if error คลุมไปได้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดมัน error นะ ให้มัน output ออกมาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะฮะ เราก็จัด format เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ เวลานั้นนะฮะเราก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้นะครับมาคิดค่าคอมได้โดยการเอามาคูณกันแบบนี้ฮะ อ่า จัด format ให้เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปนี้ฮะไม่ว่าน้องรงนะฮะจะขายได้มากขึ้นนะครับ หกหมื่น นะฮะหรือน้องป้อมนะฮะจะขายได้หนึ่งเป็นหนึ่งล้านนะฮะค่าคอมของเราก็ไม่ต้องคิดจนเมื่อยมืออีกต่อไปนะครับแล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนตารางค่าคอมมิชชั่นของเราก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้เลยฮะสมมติเปอร์เซ็นต์อยากจะเพิ่มตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะเพิ่มอัตโนมัตินะครับมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการที่เราใช้ในการคิดค่าคอมหรือคิดเกรดคิดอะไรต่างๆนะครับสามารถเอา approximately match หรือการจับคู่แบบใกล้เคียงเนี่ยไปใช้งานได้ทันทีฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าฟังก์ชัน vlookup เนี่ยมันมีประโยชน์มากจริงๆนะมันสามารถเอาไปใช้ในหลากหลายแอปพลิเคชันเลยนะครับแล้วก็สามารถเขียนให้มันซับซ้อนขึ้นได้ให้มันสามารถอำนวยความสะดวกของเราได้มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้และทำให้ทุกคนเนี่ยไม่กลัวการเอาฟังก์ชัน vlookup เนี่ยไปใช้รวมถึงสามารถได้ไอเดียในการที่พลิกแพลงเล่นท่ายากนะครับทำให้ชีวิตการทำงานของเราเนี่ยสบายขึ้นนั่นเองฮะและในคลิปหน้านะครับคุณอยากเห็นผมเนี่ยเอาฟังก์ชันอะไรมาอธิบายนะครับว่ามันสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำธุรกิจและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ